สวัสดีครับ วันนี้เราได้มาตากแดดรับ วิตามินดีกันอีกแล้วนะฮะอาขอเสียงคนใส่เสื้อขาวหน่อยครับ ประเทศไทยสีขาวนะฮะได้เวลาทำความสะอาดประเทศไทยแล้วนะครับ Big Cleaning มีใครไม่รู้บ้างว่า คาสิโนหรือบ่อนการเล่นการพนันเนี่ยเป็นอบายมุขทุกคนรู้ทุกศาสนาก็ประกาศนะครับว่าไม่เอาการพนันไม่เอาพนันออนไลน์แต่มีประเทศไทยนี่แหละฮะผมไม่เคยเห็นประเทศไหนเลย มีประเทศแรกเนี่ยเกิดมาอายุขนาดนี้เพิ่งเคยได้ยินว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาเห็นด้วยกับนโยบายคาสิโนถูกกฎหมายช่วยส่งเสียงถั่วเขียวหน่อยครับ เฮ้ย จริงๆเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยได้ยินประเทศแรกในโลกและหนแรกในชีวิตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาบอกว่าสนับสนุนนโยบายคาสิโนถูกกฎหมาย คุณครูนะฮะเขียนมาถามผมหลายวันแล้วคุณครูต่างจังหวัดบอกว่าอาจารย์กบคะดิฉันไม่เห็นด้วยเลยกับการพนันและคาสิโนออนไลน์เพราะว่าทุกวันนี้ก็สอนเด็กๆเด็กๆเนี่ยไม่ต้องห้ามเขาก็เล่นพนันออนไลน์กันอยู่พนันเล็กพนันร้อยเขาก็เล่นกันอยู่แล้วตอนนี้บอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษามาบอกว่าเห็นด้วยสนับสนุนกับคาสิโนถูกกฎหมายในฐานะคุณครูคุณครูท่านนั้นถามว่าอาจารย์กบคะและดิฉันจะสอนลูกศิษย์ยังไง พ่อแม่จะสอนลูกยังไง อ้างว่าการทำคาสิโนจะได้รายได้เข้าประเทศชาติผมขอบอกเลยนะฮะก่อนจะได้รายได้อะผมถามใครจะสนใจมาลงทุน มึงดูตลาดหุ้นวันนี้สิ วันนี้ลงไปพันหนึ่งร้อยล่วงไปแล้วนะฮะประเทศไทยเป็นประเทศที่ตลาดหุ้นต่ำสุดในโลกนะฮะ จี ดี พี ต่ำสุดแข่งกับพม่ากับ กัมพูชาแล้วผมถามว่าเอาแค่วันนี้ ใครสนใจจะมาลงทุนประเทศไทยบ้างเอาสงกรานต์ให้รอดก่อนนะฮะไปทุ่มเงินเพื่อโปรโมทสงกรานต์เนี่ยคุณได้แก้ปัญหาเรื่องความตกใจเรื่องแผ่นดินไหวการยกเลิกการ cancel ของนักท่องเที่ยวจีนมาเล อเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีนะฮะหรือยังคุณไม่ได้แก้เนี่ยข้างเราเนี่ย เป็นพี่น้องชาวนาเกษตรกรเนี่ยวันนี้ข้าวเปลือกก็ราคาตกต่ำที่สุดในรอบสามปีนี่คือสิ่งที่ต้องทำก่อนไม่ใช่คาสิโน เพราะคาสิโนคืออบายมุขประเทศชาติไม่สามารถเอาเรื่องอบายมุขมาฉุดประเทศชาติขึ้นจากนรกได้ ประเทศชาติเนี่ยสามารถจะขึ้นมาจากนรกได้ก็ด้วยคุณธรรมและความมุมานะของประชาชน รัฐบาลต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีกินมีใช้มีงานทำไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวสร้างคาสิโนแล้วไปหางานทำในคาสิโนคุณรู้หรือเปล่าครับว่าในคาสิโนเนี่ยไม่อยู่ดีๆแล้วเดินก็ไปทำงานนะฮะคุณต้องมีความรู้ในเรื่องของการดูแลลูกค้ารวมกระทั่งถึงกลโกงต่างๆเพราะฉะนั้นมันไม่ถึงเราหรอกครับรวมกระทั่งถึงภาษาด้วยผมขอบอก คนที่จะทำงานในคาสิโนได้เนี่ยภาษาอังกฤษต้องดีถ้าคุณยังไม่ปรับปรุงการศึกษาวันนี้การศึกษาต่ำกว่าลาวเนี่ยภาษาอังกฤษมีคุณภาพต่ำกว่าเวียดนามคุณไม่สามารถหางานทำในคาสิโนได้ครับและคุณไม่ได้ทำงานในคาสิโนแน่นอนเพราะคาสิโนจะไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยแน่นอนเพราะพวกเราและทุกคนในประเทศไทยไม่เห็นด้วยขอเสียงด้วยครับ สุดท้ายคือเชิญชวนนะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวตอนบ่ายครับผมในฐานะนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญชวนครับจากตรงนี้ไปห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นจุฬาลงกรณ์เปิดสนามให้นิสิตเก่านิสิตปัจจุบันและประชาชนทั่วไปไปแสดงพลังคัดค้านคาสิโนครับเรียนเชิญด้วยครับ